สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่สองค่ะ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่ทั้งห้าตัว วันนี้เราจะมาเล่นในด่านที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เป็นด่านสีแดง แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นด่านสุดท้ายของ ของแมปนี้อ่ะ Red Sand อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ ก็ มันน่าจะโหดมาก <laughs> เราไปดูกันเลยว่าด่านนี้จะโหดแค่ไหนและแก๊งคนนี้จะผ่านได้หรือเปล่า ถึงด่านจะโหดแต่ Ranger ที่ได้ก็ยังแกรบอยู่เหมือนเดิม <laughs> ลุย เอาเพื่อนเลเวลสูงมานิดนึงนะคะ เนื่องจาก ด่านมันน่าจะโหดมาก ว่าแต่ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ มนุษย์ป้า มนุษย์ป้าเหรอ มนุษย์ป้า ใช่ไหม ใช่มนุษย์ป้าไหม ตัวอะไรอ่ะ ขอเข้าไปดูดิ ผู้ชายเหรอ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย เหมือนมนุษย์ป้าเลยอ่ะ <laughs> นี่มันมนุษย์ป้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ว่าแต่ยิงรุนแรงเหลือเกิน จะยื้ออยู่ได้ไหมเนี่ย ยื้อรอโทมัสนิดนึงอ่ะ รอโทมัส รอโทมัส โทมัสมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว โทมัสยังไม่ถึงเลยนะ พอดีว่าพัดไปก่อน ยังไม่เรียกเพื่อนละกัน โทมัสแกมาช้า มาแกช้าไปนะ เดี๋ยวข้างหน้าจะจะตายโอ้ย โอเค โทมัสมาแลน มาแลน มนุษย์ป้าตายไปแล้ว อุ้ยแม่มดลายนี้สวยอ่ะ ต้องอีโวมา บอสมัดเมโลตายเรียบร้อย เหลืออีแดงๆเนี่ย ว่าไอตัวแดงๆเนี่ยมันโหดกับพวกบอสอีกอะ มันอึดอะ เลือดน่าจะเยอะอะค่ะ โอเค ตอนนี้เราน่าจะเคลียร์ได้แล้ว ถ้ามันไม่มีตัวอะไรแปลกๆออกมาอีกนะ <laughs> มันชอบมีอะไรพิลึกพิลึกออกมาตอนหลังอะ บอสมาอีกแล้ว บอสมาอีกแล้วนะคะ โอ้ย เข้าใกล้นิดนึง อยู่กันใกล้ๆนิดนึง เป็นการกดเมาส์ที่รัวมาก โอ้ ผ่านแล้ว โอ้ โอ้ โทมัส โทมัส อ๋อ ผ่านแบบงงๆ ไม่ได้ดูเลยว่าบ้านมันโดนตีอยู่ ผ่านแล้ว ด่านร้อยแปดสิบผ่านแล้วนะคะ ผ่านแล้วนะคะ ช่วงนี้ล่าเริงเกินเหตุไงไม่รู้อ่ะ ผ่านแล้วจ้า อย่าลืมไปเจอกันในโซนใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้การตะลุยด่านของแก๊งคนนี้คนนี้ต้องลาไปก่อน ก็กูไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะจ๊ะ